สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมอบอยเคลียร์ชัด Channel กับการอัปเดตดวงชะตาเช็คดวงล่วงหน้าคำทำนายการพยากรณ์เป็นประจำทุกๆเดือนครับ ว่าราศีไหนดวงดี ราศีไหนมีความโดดเด่น และราศีไหนต้องเตือนแบบล้วงลึก แน่นๆกันไปเลยทีเดียวครับ ก็อย่าลืมนะครับ ก่อนจะมารับชมรับฟังคำทำนาย กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆ จากคลิปนี้ครับ และเราก็มารับชมรับฟังคำทำนายกันได้เลยครับ ดาวพฤหัสบดีครับจะโคจรย้ายราศีเข้าราศีกุมในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาที ดาวพฤหัสบดีครับเป็นเทพเจ้าโชคลาภและความสำเร็จไม่ว่าอยู่ราศีไหน สถิตราศีใดก็ตามมักจะให้คุณสูงสุดครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเจ้าชะตาว่าจะเลือกทำในด้านใด ถ้าเลือกทำในด้านแต่กรรมดี ดาวพฤหัสบดีครับก็จะประทานพรให้ความสำเร็จโชคลาภโภคทรัพย์ และสมปรารถนาทุกๆประการไม่ต้องสงสัยกันเลยทีเดียวครับ ปรัชญาทางโหราศาสตร์ที่นิยามสำคัญของดาวพฤหัสบดีก็คือปัญญาบริสุทธิ์ให้ทายพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีครับในทางโหราศาสตร์เป็นดาวธาตุดินและยังหมายถึงคุณธรรม คุณงามความดีครูศาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สติปัญญานักปราชญ์ราชบัณฑิตและกุญแจสำคัญครับที่บันดาลคุณอย่างอเนกอนันต์ให้กับดวงชะตาในขณะที่ดาวพฤหัสบดี เป็นดาวประธานฝ่ายศุภเคราะห์โคจรต้องใช้เวลาย้ายราศีหนึ่งราศีต่อหนึ่งปี อี พี นี้ครับเป็น อี พี พิเศษกับการพยากรณ์ดาวพฤหัสบดีย้ายราศีครับจะส่งผลอย่างไรกับคนราศีกรกฎหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กรกฎาคมถึงวันที่ สิบหก สิงหาคม หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกรกฎ เมื่อดาวพฤหัสบดีย้ายราศีครั้งนี้ ดาวโคจรเข้าในเรือนมรณะ ต้องขอเตือนและต้องระมัดระวัง คนราศีกรกฎในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ดวงจะมีเกณฑ์ย้ายงานออกจากงานถูกลดบทบาท เปลี่ยนแผนกย้ายออฟฟิศ แม้แต่อาจจะมีปัญหากับเจ้านาย นะครับดวงชะตามีเกณฑ์ถูกใส่ร้ายป้ายสี ถูกกดดันต่างๆสารพัด ตรงนี้นะครับ ขอให้คนราศีกรกฎต้องอดทนให้มากๆ มันเป็นปีที่เรียกว่า ฟ้าทดลองจิตใจ เออเพราะฉะนั้นเนี่ย ในช่วงปีนี้ครับอยู่ให้เป็นคิดให้เยอะนะครับ แล้วก็พยายามปรับตัวให้ได้นะครับ กับการเรียนรู้ในสิ่งที่จะต้องเกิดหลังจากนี้ไป นะครับส่วนมุมดีๆก็มีนะครับไม่ใช่ว่ามีแต่มุมลบนะฮะใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ ต่างประเทศนะครับ ใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ เดินทาง หรือเกี่ยวข้องกับงานบุญงานศาสนา ความเจ็บป่วยการแก้ปัญหา ให้คนอื่น กลับดีมากครับ ดวงจะมีสิทธิ์ได้รับมรดก นะครับ แต่นะครับต้องขอเตือนในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะที่เคารพนับถือเพราะว่าอาจจะ ไม่จากเป็นแค่จากตายหรือมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นนะครับ ต้องดูแล เอาใจใส่สุขภาพให้มากๆครับหมั่นตรวจเช็คร่างกายหรือไปทำประกันชีวิตไว้เลย นะครับในเรื่องของ ดวงคนราศีกรกฎในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศัตรู จะแพ้ภัยทำอะไรคนราศีกรกฎไม่ได้นะครับ จะมีโชคลาภจากต่างถิ่นต่างแดนนะครับใครที่ เขาเรียกว่าไปโกยทรัพย์หรือแสวงหาต่างประเทศนี่ต้องถือได้ว่าเป็นปีทองของคนราศี กรกฎมากๆเลยทีเดียวครับ ส่วนคนที่ทำงานปกติหรือใช้ชีวิตทั่วไปนะครับก็อย่าตกใจอย่ากังวลไปนะครับ เร่งสร้างบุญนะครับ ทำบุญบ่อยๆนะครับแล้วก็ เรียกว่า จะเป็นการ แก้กรรมในระดับหนึ่ง นะครับแล้วก็ ทำตัวปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ ก็จะผ่านพ้นไปได้อะไรที่เสี่ยงก็ไม่ควรเสี่ยงนะครับในช่วงปีนี้ กับดวงชะตาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับ วิธีเตรียมไหว้ดาวพฤหัสบดีครับ หนึ่งฮะ พระพุทธปางสมาธินะถ้ามีครับตั้งหันพระไปทางทิศตะวันตก ข้อสองครับผลไม้สีเหลืองห้าอย่างครับที่มีรสหวานเช่น ขนุนสาลี่กล้วยข้าวโพดส้มโอเป็นต้นครับ สามครับพวงมาลัยดอกดาวเรืองฮะธูปห้าดอกหรือสิบเก้าดอกและเทียนนะครับ คาถาบูชาดาวพฤหัสบดีครับสวดสิบเก้าจบนะฮะ บทนี้ครับ พระสัมสัมวิสะ เทพะ นะครับสวดสิบเก้าจบนะฮะอย่าลืมนะฮะ สวดเสร็จแล้วครับอธิษฐานขอพรตามปรารถนาเลย และขอให้ช่วยนะครับส่งผลในเรื่องความสำเร็จทุกๆเรื่องทุกๆด้านนะครับ หนึ่งครับ ในวันที่ยี่สิบเก้านะฮะ วันดาวพฤหัสบดีย้ายครับ ก็หาโอกาสข้อแรกเลยครับทำบุญตอนเช้าครับ ด้วยการใส่บาตรพระห้ารูปครับและกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร แผ่เมตตาแล้วครับแล้วก็นึกถึงท่านนะฮะดาวพฤหัสบดีจะช่วยคุ้มคุ้มโทษคุ้มภัยนะครับ เอาความสำเร็จความร่ำรวยมาให้นะครับผมสองครับสวดมนต์ทำสมาธิท่องคาถาบูชาดาวพฤหัสบดีสิบเก้าจบ และข้อสุดท้ายครับคือข้อสามทำบุญถวายสังฆทานและควร มีเลขสิบเก้าติดไว้บ้างนะครับเช่นไปปลาสิบเก้าตัวเป็นต้นนะครับหรือ เอ่อทำบุญบริจาค นะฮะเกี่ยวกับ วัดนะฮะ บำรุงซ่อมแซมหรือสร้างโบสถ์สร้างวิหารนะครับ เช่นทำบุญสิบเก้าบาทหรือหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเป็นต้นนะครับ แล้วแต่กำลังศรัทธาและกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรครับและก็ดาวพฤหัสบดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการพยากรณ์ดาวพฤหัสบดีย้ายราศีส่งผล ให้คนกรกฎและผู้ที่มีลัคนา สถิตราศีกรกฎ นะครับเพื่อรับรู้ข้อมูลข่าวสารเอาไปปรับใช้นะครับเป็นวางแผนไกด์ไลน์อย่าเพิ่งกังวลวิตกกัน มากนะครับมันไม่ใช่ เรียกว่า เสียไปทุกเรื่องนะครับมันก็มีมุมดีๆนะครับแต่เพียงแค่ว่าเราก็มีสติแล้วก็ เดินทางเดินทางตามดาวให้ดีนะครับ แล้วก็ถ้าชื่นชอบนะอย่าลืมครับกดกระดิ่งกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ